หวังของผม ความหวังของผมเนี่ยคือ ผมมีความหวังอยู่กับวัวผม ผมจะ ไปกู้เงินมาซื้อวัว ไปกู้เงินมาซื้อวัวแล้วอยู่ดีๆวัวตาย แม่น้อง ที่เคยทะเลาะกัน แม่น้องที่เคยทะเลาะกัน เขามา ช่วยแบ่งทำพูดทำเนี่ยไปขายวันนั้นเราไปขายด้วยกัน3 คนไปกับน้าต่ายไปกับแม่ชมพู่ ขับรถเอาวัวเนี่ย เอาวัวที่ทำเป็นกิโล2 กิโลเนี่ยถุงละ2 กิโล3 กิโลเนี่ยทำเป็นถุงเราไม่ได้ชั่งด้วยซ้ำทำเป็นถุง แล้วเอาใส่ในรถ ขับไปขาย บ้านกกตูมบ้าง แถวนี้แถวบ้านกวนบุญบ้าง ขายจนยันค่ำยันมืดนะ ขายให้หมดเพราะไม่งั้นมันจะเสีย จากที่เคยทะเลาะกันจากที่เคยแบบ ไม่ชอบขี้หน้ากันผมก็เห็นน้ำใจว่าเขาก็มาช่วยกูนี่หว่า แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน วันนั้นผมขายได้น่าจะได้เงินมา10,000 กว่าบาท 18,000 ถ้าผมจำไม่ผิด แต่มันน่าแปลกใจไหมว่า พ่อพระเอกกับนางเอกไม่มาช่วยเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่เราเป็นญาติกัน พี่สาวคนโตไม่มาช่วยผมเลย กระนั้นยังไม่พอ ตาชาญก็เป็นห่วงว่า เขาจะไม่ได้กินเนื้อวัว สวัสดี 10G นะครับเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้เนี่ย เขา เป็นห่วงว่า ลูกสาวเขาลูกเขยเขา หลานเขาจะไม่ได้กินเนื้อวัวตาชาญก็เลยเอาเนื้อวัวเนี่ยไปให้ แต่ไม่เคยมีมาว่า ไม่เคยมีว่าจะมาช่วยอะไร จากนั้นมันคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน สิ่งหนึ่ง ที่ผมเล่าวันนี้ มันจะมี อะไร ที่ฉุดคิด คุณจำได้ไหมว่าพ่อพระเอกเคยเล่านิทานอยู่ที่ห้องพระ แล้ววันนั้นคลิปนั้น ก็โดนลบทิ้งไป พ่อพระเอกเล่าถึงนิทานวันนั้นแล้วก็ลบคลิปทิ้งไป คุณเข้าใจไหมว่า ปัญหามันเกิดมาจากอะไร ปัญหามันเกิดมาจากว่า สรุปแล้วเนี่ย พี่สาวผมเนี่ยมาช่วยผมขายเนื้อวัว แล้วก็ต้องถามตรงๆด้วยว่า วัวผมตายเพราะอะไร ถ้าบอกว่าตายเพราะว่าที่สวนหญ้าเขา ฉีดยาฆ่าหญ้าวัวหน้าตายก็ต้องตายด้วย ผมมีวัวอยู่6ตัว แต่วัวที่โดนที่มีอาการ มีแค่2ตัวเท่านั้นคือตัวที่ผมรักที่สุด มีอยู่2ตัวที่ตัวใหญ่สุด พอขายแล้วเนี่ย2ตัวเนี่ยน่าละ200,000นะตัวละแสนน่ะ ตอนนั้นบรามันแดงนี่ตัวใหญ่สุดแล้วราคาแพงมากตอนนั้นน่ะ ถ้าขายแม่กับลูกอ่ะ2ตัวนี้มีปัญหา ปัญหาของวัวนี่นะผมบอกได้เลยว่าถ้ามันโดนอะไรที่ผิดปกตินะ มันช็อกอย่างเดียวเลยผมบอกได้เลยนะครับ นี่แหละทำไม เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นว่าอะไรที่ผมรักที่สุด สิ่งที่ผมรักสิ่งที่ผมแบบพยายามทนุถนอม มันก็จะไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆหายไป แต่ปัญหาก็คือว่า แม่น้องเริ่มเข้ามาในครอบครัวได้ เริ่มเข้ามาพูดคุยได้ แต่พ่อพระเอกกับนางเอก ยังมีทิฏฐิมานะอยู่ว่ากูต้องเก่งกว่ามึง เพราะกูเป็นเขยใหญ่ กูเป็นพี่สาวคนโตกูต้องเก่งกว่ามึง กูจะไม่ยอมก้มหัวให้ไอ้ น้าแต่เด็ดขาด นี่เขาเรียกว่าอ่อนไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก ถ้าไม่มีสภาวะความเป็นผู้นำ มึงก็ต้องเป็นมึงก็ต้องอยู่ที่หลัง หลายๆครั้งหลายๆคราวเวลาเราไปจัดกิจกรรมที่ พัฒนาชุมชนอำเภอเขาให้ เราไปแสดง ความรู้ให้ไปแสดงวิสัยทัศน์ สุดท้ายแล้วพ่อพระเอกก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วน้าแต่ก็ออกไปพูด สิ่งที่ผมพูดมามันจำได้ทุกช็อตแหละ <laughs> ผมพูดในฐานะแบบก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เขาจะมองว่า มึงคือจุดเด่นไง เวลาคนนั้นคนนี้มาเขาถามโอ้นั่นนะ น้าแต่อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยโอ้เก่งจังเลยอย่างนั้นนี่ ผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายขนาดนั้น แต่พ่อพระเอกกกอกเขาอยากเป็นแบบนั้น ปัญหาคือเขาอยากเป็นแบบนั้นพี่น้องเอ๋ย มันก็เลย เป็นคู่กัดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทุกอย่างกูต้องเอาชนะมึง นั่นไง ปัญหาก็คือนั่นไง <laughs> ทำไมมันถึงออกมาเล่านิทาน นิทานเรื่องความอิจฉาริษยา นิทานเรื่องความอิจฉาริษยานั้นมันก็คือนิทานมาจากกะโหลกมึงนั่นแหละ นิทานมาจากเรื่องจริงที่อยู่ในสมองมึงนั่นแหละ ทีนี้พอ FC บอกว่าโอ๊ยพ่อพระเอกลบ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  เขารู้ว่าถ้ามึงเล่าไปเรื่อยๆปัญหามันก็จะเกิดมาจากตัวมึงเอง สิ่งที่มันพูดมาน่ะมันพูดมาจากกระหม่อมสันดานของมึงเลย ว่ามึงอิจฉาริษยาเขา ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน จากนั้นต่อมาเนี่ย มันเหมือนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เขาก็จะมาดูตัวเองว่ากูมีอะไรเขามีอะไร มีอยู่ครอบ ตอนเนี้ย มันเหมือนมีอยู่3ครอบครัวที่คุยกันได้ น้าตายก็คุยได้แม่น้องก็เข้ามาคุยกับตากับยายได้ มาคุยกับน้าแต่ได้ แต่มีอยู่ครอบครัวเดียวที่ไม่สามารถเข้ามาคุยกับตากับยายกับน้าแต่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าคุณมีทิฏฐิมานะอะไร คุณมีอะไรมากมายที่อยู่ในใจแบบ คือความหยิ่งยโสโอหังเหมือนแบบ กูไม่ยอม เหมือนกูไม่ยอม ไม่ยอมที่จะแบบ มาก้มหัวให้ ผมบอกตรงๆนะผมเป็นคนตรงๆโง่ก็มึงก็บอกว่ามึงโง่ดิ มึงไม่ชอบอะไรมึงก็พูดมาดิ ใช่ไหมล่ะ ถ้าจะมาสู้รบปรบมือกันด้วยคำพูดคำจาเหรอก็ว่ามาก็ว่ามา แล้วทีนี้ผมจะบอกอะไรให้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย อยู่ดีๆ เหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นมันเริ่มพอกพูน มันเริ่มพอกพูนความโกรธเกลียดชิงชังอะไรเกิดขึ้นแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามที่จะหลีกหนีความหลุดพ้นเพราะอะไร เขาต้องการที่จะหลีกหนีความหลุดพ้นคือว่าคำว่าจน สิ่งที่เขาแบบทำมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่หนทางที่จะได้เงิน ไปเล่นไพ่เล่นไฮโล มันได้เงินไหม มันคืออาชีพฉาบฉวยอ่ะ ตั้งแต่ป้าออ่างเนี่ยนะ เล่นหวยไหมเล่นไฮโลไหมล่ะ ออกมาพูดดิว่ามึงไม่เคยเล่นไฮโลออกมาพูดสิมึงไม่เคยเล่นไพ่ มึงอย่ามาพร่ำ มึงอย่ามาพร่ำ แต่ทีนี้มันไม่ใช่หนทางที่รวยไง ดูแม่นางเอกกกอกนะมีเงินทีไรซื้อหวยเนี่ยต้องไปถามว่าซื้อหวยงวดละกี่พัน บางงวดเนี่ยหมดหลายพันนะเกือบโอ้โหเหยียบหมื่นนะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อนั่นซื้อนี่เนี่ย นี่เขาเรียกว่าการพนันเรียกว่าติดงอมแงม ยังดีที่ไม่ตั้งวงไฮโลยังดีที่ไม่ตั้งวงไพ่ให้เห็น มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทีนี้หัวใจสำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน มันก็ยังไม่ได้มีเงินมีทอง แต่มันก็มาบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา อะไรที่มาบีบคั้น ทำให้คนคนหนึ่งต้องหน้ามืดตามัว หนึ่ง ค่างวดรถ ค่างวดรถเดือนละ 9,000 ไม่ได้จ่ายมากี่เดือนแล้ว ไม่ได้จ่ายมากี่เดือน จนไฟแนนซ์เนี่ย เขามาทวงเนี่ยเขาแบบจะยึดแล้ว ถึงทุกวันนี้เขาไม่ยึดนะเขาขึ้นศาลอย่างเดียวนะ นั่นคือมันหลังชนฝาแล้วกูก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่างวดรถเดือนละ 9,000 เพราะเราไม่มีเงินเดือนเราไม่มีเงินเดือน เราเป็นชาวไร่ชาวนาจะมีเงินเดือนเดือนละ 9,000 เดือนละหมื่นเอาเงินที่ไหนไปจ่าย เอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่างวดรถ พอเปิดแอร์ก็มันก็ พอเปิดแอร์ก็ สตาร์ทรถก็เสียงดัง <laughs> แล้วที่สำคัญรู้หรือเปล่าว่า ค่างวดรถ 3-4 งวดแล้วไม่ได้จ่าย ค่างวดมอเตอร์ไซค์ ค่าไฟค่าน้ำแล้วต้องเลี้ยงไก่อีก ไก่ไข่ก็ต้องกินอีก ปัญหาต่อมาคืออะไร หนี้สหกรณ์ หนี้สหกรณ์อีกนะต้องจ่ายดอกเขาอีกนะต้องจ่ายดอกจ่ายต้นนะไปกู้เขามาเนี่ย หนี้ธกส. กู้เข้ามาเท่าไหร่ ทุกอย่างมันเหมือนแบบหลังชนฝา หลังชนฝาหมาจนตรอก ไม่มีที่ออก ไม่มีที่ระบาย ไม่มีช่องทางที่ว่าทำยังไงถึงจะได้เงินเพราะแค่กรีดยาง เราแค่กรีดยางเนี่ยก็ได้เดือนละ10,000กว่าบาทเอง 11,000 12,000 ตัดค่างวดรถไป 9,000 เหลือเงินแค่ไม่กี่บาท แล้วที่สำคัญรู้หรือไม่ว่า เขาก็ยังเข้าคนอยู่ในครอบครัวไม่ได้ แล้วที่สำคัญ คนเราเมื่อหลังชนฝาปั๊บ ปัญหามันก็เกิด มันก็มีการนำเสนอว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่า ทำสิ่งนี้ได้นะ เงินมันก็จะมหาศาลเลยนะครับพี่น้องเอ๋ย กล้าไหมล่ะ กล้าทำไหมล่ะ ถ้ากล้าเนี่ย มันก็จะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งที่จะมา ให้เราร่ำรวยมั่งมีเงินทองมั่งคั่ง มันขึ้นอยู่กับว่ากล้าหรือไม่กล้า แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน สิ่งที่เขาทำไปเนี่ย สิ่งที่เขาทำไป ถามว่าทำด้วยแบบ ไม่ได้คิดอะไรหรือไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกอย่าง คือ มันมีการคิดวิเคราะห์วางแผนไว้แล้วเรียบร้อย นี่แหละทำไมมันถึงมี นี่แหละทำไมมันถึงมีปัญหา ทำไมคดีนี้มันถึงยืดยาวผมก็จะบอกตรงๆว่านี่ด้วยเดชะบุญแบบ บุญของน้องนี่มีเยอะทำไมคดีถึงแบบดังขนาดนั้น ทำไมบ้านกกอกถึงมีคนมาติดตามขนาดนั้นก็ด้วยบุญบารมีของน้องนั่นแหละ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม เขาคงคิดว่าคดีนี้มันจะไม่ยืดยาวถึงขนาดนั้น คดีนี้คงจะไม่ดังแต่มันก็เป็นคดีดัง ทำทุกคำทำไมพ่อพระเอกกกอกถึงอยากจะพูดอะไรก็พูด เขาก็คงคิดว่าคงไม่มีใครออกมาบูลลี่หรอก ไม่มีช่อง YouTube ช่องไหนออกมาบูลลี่หรอก มีช่องของอะไรนะจันสีของช่องซอง ของยิ้มให้อยู่ใช่เขาเอามาบูลลี่ว่าเขาเอามา before after ว่ามึงเคยพูดอะไร แต่ตอนแรกๆเขาคงคิดว่าคดีนี้มันจบแล้วก็จบ ป้าออ่างยังไม่มีข้อมูลหาเหวอะไรนะผมจะบอกให้ เราไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ย3โรงพยาบาล ลงมาจากภูเขา ภูเหล็กไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ มูลนิธิเขาเนี่ย เขาเอาไปตรวจ ที่โรงพยาบาลตำรวจ
นะคะ สวัสดีนะคะแอดหนิงช่องเล่าข่าวย้อนรอยคดีดังนะคะ ก็จะพยายามเอานะคะณแต่ในอดีตนะคะ มาเพื่อหักล้างสิ่งที่ณแต่พูดในปัจจุบัน เพื่อให้สังคมนั้นเห็นและคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวท่านเองนะคะ ว่าบุคคลท่านนี้ชี้นำท่านไปในทิศทางใด คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแรกๆที่เริ่มทำนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมพร้อมกับส่งกำลังใจให้แอดหนิงใต้คลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ